สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมา ทำ morning routine กันนะคะ เดี๋ยวกัน เสียงเป็นไร ก็ นิ่งก็เพิ่งตื่นนะคะ หลังจากที่ เราตื่นเราก็จะมา เช็คโทรศัพท์เช็คโซเชียลสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำเดี๋ยวขอ หาอะไรดูแป๊บนึงเนาะ และตอนนี้เราก็เล่น โทรศัพท์เล่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันเลยไปค่ะ ค่ะหลังจากที่เราลงมาจากบ้านแล้ว อย่างแรกที่เราจะทำก่อนอาบน้ำก็คือคลีนหน้านะคะ โดยการใช้ นี่เลยค่ะ อุ้ยปิดได้นี่เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราคลีนหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำกันเลย วันนี้จะไม่สระผมนะคะ ก็จะมัดผม ไปเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว มัดผมเรียบร้อยแล้ว คือตอนที่เรามัดผมใช่ไหม คือมัดยากมาก ผมแดกมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ทำงานแม่กันนะคะ ไปช่วยงานแม่ทำแล้วก็ไปกินข้าวเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรามาที่ ทำงานแล้วเราเอาของเข้าไปเก็บไว้เราไปกินข้าวกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้ว เราก็จะมาเข้าไปทำงานกันเลยค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับ น้องตัวเล็ก สวัสดีนะคะ สวัสดีหน่อย เข้ามาแล้วก็เจอน้องแล้วก็เจอพี่ชายนะคะ ไม่ตื่น จะ9 โมงแล้ว วันนี้ก็มีอะไรมากค่ะเราทำงาน วันนี้ก็ไม่ค่อยมีรถมาให้ช่างเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำงานเลย นี่เราก็ยังไม่ตื่นนะคะทุกคน นี่ก็ ตื่น <laughs> ค่ะหลังจากเมื่อกี้นะคะที่ เราได้ถ่ายไป ก็ได้ทำงานแล้วก็มีรถเข้ามาให้ช่างกิโลเยอะมาก ก็เลยไม่ได้จับโทรศัพท์มาถ่ายเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงการทำงานเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้ว เราจะมาอัปเดตคือว่า พี่ทำมะม่วงมาให้กินค่ะนี้ กินไปได้นิดนึงแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องหยิบกล้องมาถ่ายสักนิดนึง ก็เรากินไปแล้วอ่ะ คือมันเปรี้ยวมาก แต่ก็จิ้มพริกเกลือก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมืดแล้ว ใกล้เวลาเราจะได้กลับไปบ้านแล้วนะคะ นี่แทบไม่ใช่ morning routine แล้วอะงั้นขอเปลี่ยนแล้วกันนะคะ ตอนนี้เรามาทำ vlog 1วันกับฝนค่ะ มันไม่ใช่ morning routine แล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเนาะ อย่างนี้ก็ดี ตอนนี้เป็นช่วงค่ำเอ้ย เริ่มจะค่ำแล้วนะคะ เขาก็จะตักไม้ตักข้าวโพดให้มันเป็นระเบียบเนาะ นี่เลยค่ะ นี่ คือส่วนเราก็ไม่ทำอะไรมาก เราก็นั่งอยู่ในห้องรอชั่งกิโลอะค่ะ ไม่ทำอะไรเลยจริงๆ อยากกลับบ้านแล้ว ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ morning routine แต่เอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่ morning routine แล้วนะคะ น่าจะเป็น night routine มากกว่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะเป็นแบบว่า morning routine vlog เนาะ แบบ1วันกับฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ โอ้ยลิ้นรัวแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย